เขาชุบแล้วไอ้ควาย
ว้าย
ไอ้เหี้ยมึนไอ้สัตว์
ไหวปะเนี่ย
มันตึบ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 
ชุบชุบไปอะไรหน่อย
โยโรเป็นไม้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 
ชุบครับชุบครับชุบเพื่อนหน่อยครับ ชุบเพื่อนหน่อยครับชุบเพื่อนหน่อยครับ
ซ้ำซ้ำ
ให้พีเตอร์พีเตอร์
สองคนพอ
ไม่ต้องยิงไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องฉุดรถมานะ
ตอแดนนั่งอยู่กับใครครับนั่งอยู่กับลิงใช่ปะ
ใช่
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่คุณอยู่
พี่ยิงให้ผมหน่อยยิงให้ผมหน่อยวิ่งออกมากลางถนนแล้ว
ระวังนะเว้ยเดี๋ยวระวังระวังกลุ่มใหญ่มันมาเติมนะ
ตีให้ตายแล้วหิ้วแล้วก็ห่อศพแล้วก็ขี่ออกเลย
ไม่ห่อวุบไม่ห่อตอนนี้ห่อหมดแล้วไม่มี
มันวนกลับมาหน้าคุกแล้วนะตอนนี้เซนโตสีสีม่วง
ห่อยากห่อยากเคสไม่มีละ
มีแท็กอีกคันนะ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 ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ คอสะพาน
มันกำลังจะมารวมหน้าคุกแล้วนะตอนนี้อยู่ไหนกันหมดอะ
ไอ้เหี้ยคัน
หน้าคุกหมดเลยอยู่หน้าคุกหมดเลยตอนนั้น
ไอ้ผมตกผมตกมาหน้าคุกดิเฮ้ยกูตก
กันคุยกันให้รู้เรื่องเล่นตรงไหน
หน้าคุกเราอยู่หน้าคุกเราอยู่หน้าคุกเราอยู่หน้าคุก
มาในมาหน้าคุกไม่ใช่ไม่ใช่
ไซมอนไปรับไง
ป้ายเขียวอ่ะ
มึงเล่นไปก่อนมึงเล่นไปก่อนแป๊บนึง
ชุบมาเก่าเลย
เขียวเด้อป้ายเขียว
มาไฟตอนนี้
เรารวมกันหน่อยนะเรารวมกันหน่อยนะ
ป้ายเขียวเด้อมารวมป้ายเขียวเด้อ
มาดีมาดีมาดี
มันมันเอาแล้วนะมันเอาเพื่อนเราแล้วนะ
มันเริ่มแล้วนะมันเริ่มแล้วนะ
มาดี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 
ลงมาหมดแล้วลงมาหมดแล้วพี่พี่ปีเตอร์ตายพี่ปีเตอร์ตายเฮ้ย
แท็กลนแท็กลนแท็ก
เพื่อนดิ
มึงโถมไปเล่นกลางคานถนนมึงโถมไปกลางถนน
เล่นตรงไหนเล่นตรงไหนขอจุดขอจุด
หน้าคุกป้ายเขียว
กันถนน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 ป้ายเขียวกันถนนป้ายเขียว
ป้ายเขียวหน้าคุก
ไม่ใช่หน้าคุกนะที่เราคอไม่ใช่หน้าคุกนะเว้ยป้ายเขียว
ป้ายเขียวป้ายเขียว
สะพานเมืองสะพานเมือง
เข้าใจความป้าย
ป้ายเขียวตีสะพานเหมืองนะป้ายเขียวตีสะพานเหมืองมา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 เล่นลงให้ไว
ป้ายเหลืองอะไรวะ
ลงถือปืนเล่นปืน
ตีสะพานป้ายเขียวตีสะพานป้ายเขียวตีสะพาน
ตีป้ายตีป้ายวิจูตีป้ายวิจูตีป้าย
ผมคงต้องลง
เยอะ
ใช่แล้วจอแดน
ชุบเพื่อนหน่อย คาดาวศพออกคาดาวศพออกคาดาวศพออก มากอกชุบเพื่อน
กันหน่อยกันหน่อย
ชุบอยู่ชุบอยู่
ตายเพื่อนตายชุบเพื่อนก่อน
อยากโดนปิดอ่ะโอ้ไม่มีใครปิดเลยอะไรวันน่าเบื่อใช่ไหม
ยิงให้ยิงให้ยิงให้
พี่ออกยิงนอกเลย
คาดาวศพออกทางเมืองนะ
พี่ชุบอยู่นะชุบชุบอยู่นะพี่จอแดนนะพี่ชุบจอแดนนะ
สามตัวหนึ่งเหลืองสามตัวหนึ่งสาม
เอาศพออกทางเข้าเมืองนะรถจับรถ
เต็มหลังเลยพี่
รถจับรถรถจับรถรถจับรถ
เล่นเก่งกันจังเลย
ไซมอนอยู่ไหนไซมอน
ปืนหลักจับรถ
เต็ม
พี่จะถึงละ
ไปของโปรไปของโป
พี่รอกลางถนนเลยใช่ปะ
โอ้ยโอ้ยอยากโดนปิดโอ้ยจะโดนปิดพี่จ๋า
โอ้ยพี่จ๋า
มาเขาว่า
โอ้ยพี่จ๋า
โอ้ยพี่จ๋า
ยิงเยอะยิงเยอะ
ควายกากไอ้ยี่ไหวเปล่า
เอาศพออกดิ
ไหวเปล่าลุงลุงไหวเปล่าลุง
เดินมาทางอันนี้เนาะสะพานไอ้ไม่ใช่ไอ้เดินเดินเดินมาทางป้ายเขียวเดินมาทาง
โอ้ยรีเพื่อนหน่อยครับน้องๆน้องๆรีเพื่อนหน่อยครับ
ข้างล่างใช่ปะ
โลนะต้องออกมาเฮ้ย
พี่อยู่หน้าสะพานละ
อึดอัดวะอึดอัดวะตรงนี้อึดอัดวะ
I am sorry จักรจี้
ออกมาส่งออกมาส่งออกมาไปอ่ะ
โอ้ยพี่จ๋า
พี่พี่อยู่พี่อยู่ตรงสะพานเลยตรงพื้นอะตรงถนนเลยถนนเข้าเมือง
โอเคพี่โอเค
ขึ้นรถแล้วนะขึ้นรถแล้วนะ
เออเพื่อนโดนเอาออกข้าง
เห็นเห็นเดี๋ยววนให้เดี๋ยววนให้เล่นไปเล่นไปเล่นไป
เดี๋ยววนให้ไปเล่นไปเล่นไปเล่นไป
เล่นไปมากอกมากอกเล่นไป
ยิงไม่หยุด
มันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีอะไร
โอ้ยปืนปืนกลางไฟฟรีมากเลยครับ
มึงดึงเพื่อนก่อนดิมึงดึงเพื่อนก่อนดิมึงดึงเพื่อนก่อนดิมึงเอาเพื่อนก่อนดิมึงเอาเพื่อนก่อนดิตรงกลางไม่มันไม่มีอะไรเลยมึงเอาเพื่อนก่อนดิ
โอ้ยมันยิง
มึงเอาเพื่อนก่อนดิวิทยูมึงเอาเพื่อนก่อนดิวิทยูมึงเอาเพื่อนก่อนมึงเอาเพื่อนก่อนเพื่อนนอนมึงเห็นเปล่าเพื่อนนอน ปืนแก้หน่อยปืนแก้ในไฟหน่อยปืนแก้ในไฟหน่อยพี่
ขัดแล้วขัดแล้วขัดเล่นหน่อยพี่ลิลลี่
แก้ดิแก้ดิแก้ดิ
ไม่ตายนะยูโร
ไม่ตายครับไม่ตายพี่ไม่ตายไม่ตาย
เป็นหลักช่วยหน่อยเป็นหลักช่วยหน่อย
เพื่อน
เยอะนะกลางไฟบอกเพื่อนชุบเพื่อนเสร็จรีวอล
ไม่ตาย
สติสติเราไหวเราไหวกลืนค่อยๆค่อยๆกลืนไปค่อยๆกลืนไป
เฮ้ยคันให้ใครไม่ดีพี่
มึงรีบมาหน่อย
ไปใกล้ถึงแล้ว
เพื่อนเราโดน
อุ้มศพไปอุ้มศพไป
เพื่อนแก้
หลังไหนวะ
เอารถไปมองเอารถไปมอง
ๆหลังหลังบ้านโดนเต็มเลยหลังบ้านมันเนี่ยเพื่อนตายเต็มเลยนะฮัลโหลปืน
ปืนมันเยอะนะเว้ยขึ้นรถไม่ดิอย่าลงรถก็หมดดิ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายเล่นไปเลยเล่นไปเลยไม่ตายพี่ไม่ตาย
ปืนกลางไฟกันหน่อยปืนกลางไฟกันหน่อยไอไอไอเวอร์เนเวอร์กันหน่อยเวอร์
ใจเย็นๆ
ยิงไปเรื่อยๆเลยยาวๆเลย
ค่อยๆ
ตัวเหี้ยเนี่ย
เพื่อนรู้แล้วใจเย็นปืนเดี๋ยวปืนวนให้
ยิงในไฟไปยิงในไฟไปใครใครที่ไม่เกี่ยวอ่ะเดี๋ยวปืนจัดให้
ไอไอหัวหัวเขียวมิ้นไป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 ที่สะพานเหมืองนี่เพื่อนเพื่อนโดนหมดเลยอ่ะ
เรื่อยเรื่อยเรื่อยเรื่องหนักข้างใน
เนเวอร์ไปไปเอาเพื่อนสะพานเหมืองเนเวอร์ไปเอาเพื่อนสะพานเหมือง
มึงเคลียร์ตรงนั้นให้หมดแล้วมึงวิ่งมาหม่งดิ
อย่าลมบ้ามือเว้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ยกระจอกชิบหายเลยมึงเนี่ย
เคลียร์รถหน่อยปืนหลักเคลียร์รถหน่อยอย่าลงรถด้วยปืนหลักอ่ะกูขอร้องเลย
ฟังนะไปเอาเพื่อนสะพานเหมืองฟังนะไปเอาเพื่อนสะพานเหมืองพี่ผมผมโดนลงเล่นนะพี่ผมผมผมต้องลงภาคพื้น
อย่าฝืนอย่าฝืนขึ้นรถได้ปะ
ปืนขึ้นรถไปช่างหน้าหน่อยปืนขึ้นรถไปช่างหน้าหน่อย ปืนปืนปืนมาช่างหน้าหน่อยปืนเอาปืนมาช่างหน้าปืนมาช่างหน้า
ซ้ำหน่อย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 ซ้ำ
มึงอย่าลงรถกันดิ
ดึงศพดึงศพไปดึงศพ
พี่เจฟปิดนะ ผู้หญิงล้มเนี่ย ผู้หญิงล้มเนี่ย
แก้แก้ให้หมดแก้ให้หมดแก้ให้หมดผมเคลียร์เอง
ตายเยอะ
ชุบเลยชุบเลยชุบอยู่ชุบอยู่ปีศาจจอแดงกำลังจะเกิด
ปืนหลักใครที่ใครที่เป็น
ยิงไว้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 
ผมยิงอยู่หลังบ้านหลังบ้านมันเนี่ย
ไอ้วูบตายวูบตายวูบตายไอ้วูบตาย
กูก็กลัวกูก็กลัวกูไปแล้วจ้าสวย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 
มึงชุบเพื่อนดิ
กำลังรีอยู่กำลังรีอยู่กำลังรีอยู่ใจเย็นกำลังรีอยู่
ใจเย็นเย็นใจเย็นฮะ
สวยดิอย่างเงี้ย
ควยเลยเนี่ย
มงมงมงศพไปเลยมงศพไปเลยโอ้ยกูก็กลัวกูก็กลัว
ตายไหมตายไหม
เลยมงเลย
กองกลาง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 กองมงศพไปมงศพไปอย่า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 ทำอย่างงี้อย่าทำอย่างงี้
เอ้มึงอ่ะนอนไปเฮียเฮียกะล่ำ
ปืนเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
เอาศพออกหน่อยเอา
แล้วทำไมมึงไม่มารีเพื่อนวะไอ้แม่งเอ้ย
ตัวโง่เลยมึงตัวพละเลยอีเหี้ย
เอากลับมาเอาศพกลับมาตรงป้ายเขียวเอาศพกลับมาตรงป้ายเขียว
ปืนเลย
เพื่อนไปไหนหมดวะ
เอาศพกลับมาตรงป้ายเขียว
ปืนเลย
เปลี่ยนปืนถือโซ่
อีแจ๊คอีแจ๊คมึงไหวปะตายอีดอกเว้ยไหวปะมึงไหวปะไอ้เหี้ย
โหควยเต็มหูเลย
มึงมึงคืนแล้วนะมึงคืนกูโดนกูโดนกูคืนไอ้เหี้ยตายเหี้ยตายตาย
ถือปืนได้เลย
ไหวปะเว้ย
ทำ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 
โฟกัสหัวแดงให้
เว้ยกลางไฟกว่ากลางไฟกว่าเยอะมากเหี้ยเว้ย
ไม่เคยชนะ
ออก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 ดิออกดิออกดิไม่เคยชนะเหี้ยตายเหี้ยเว้ยกระจอก
หลุดจัดอะหลุดจัดอะหลุดจัดอะ
โอ้ย
หลุดจัดอะ
เออรู้จักเยอะละรู้จักเยอะละมึงก็ไปฟ้องเลยมึงก็ไปฟ้องเลยไปไปไปมึงจะไปฟ้องใครก็ได้เหี้ยไปฟ้องมาฟ้องมาคุยไอ้กระจอกคุยขี้แพ้น้อง
เออ
โอ้ my god
เอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อน
แก๊งวิทยุไอ้เหี้ยแก๊งวิทยุ
ตบบ้านเกี่ยวหลังบ้านเขาชุบหลังบ้านเขาชุบฟรี
ต้องแก้แหละ
เอาเพื่อนก่อนได้ปะ
ไฟตรงนี้กลางไฟตรงนี้เปลี่ยนอาวุธแอเรียลถืออาวุธ
โหลเซตเซตหนึ่งเซตหนึ่งมึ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 งเปลี่ยนมีดดิเซตหนึ่ง
เอเรียลเอเรียลจะซ้ำได้หรือไม่เอเรียลเอเรียล
เจ็บเพื่อน
เอเรียลสู้ๆเอเรียลสู้
แอเรียลเองตีเด็กเหรอแอเรียลเองตีเด็ก
ๆเอเรียลสู้ๆ
ยี่ควายมึงตัวโง่เลยนี่หว่าอีซีอีดอกเว้ย
โอ้ยกูโดนเอเรียลตี
ล้ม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 เอาศพล้มเอาศพล้มศพล้ม
เฮ้ยที่โล่งๆกลับมาด็อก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 กลับมาเพื่อนกลับมาเพื่อนกลับมาดึงกลับมาดึงกลับมา
เซตศพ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 
หน้าคุกไหมมึงฟ้า
ในพุ่มในพุ่ม
มากอกมันเล่นอย่างเดียวเลยเว้ย
ไม่ตาย ยังยังกูยังไม่ตายอย่ารีบ
มากอง
ตรงซีเนี่ยในพุ่มเนี่ย
ในหน้าพุ่มหน้าคุก
ว่าไม่มีอะไรทำถือศพ
นี่ไอ้เฮียโดนไม่ล่ะไอ้สัตว์โง่
ถือปืนถือโซ่
เก่งมากซีเก่งมากเก่งมากซีเก่งมาก
อยู่ขวาอยู่ขวามี
นี่ล้มแล้วล้มแล้ว
อย่าเอาศพไปให้เขานะพี่
หน้าผมเนี่ยสวย
กันไหนยิงกันไหนยิงมึงมึงมึงเห็นที่มันนอนป่ะมึงเห็นที่มันนอนป่ะ
ปืนปืนหล่นกลางไฟปืนหล่นกลางไฟซ้ำพี่ฤทธิ์ซ้ำผมฟีให้ผม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตรงโขดหิน
ไอ้ทำไมกูลบวะ
พี่คิมยิงกลางไฟให้เพื่อนหน่อยดิ
เนี่ยมึงเห็นมึงเห็นไหมมันวิ่ง
เฮ้ยเขาเอาเพื่อนเขาเอาเพื่อน
มันล้มมันล้มเอาศพออก
อย่ายิง
สาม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 ไม้สามหน่อย
กูได้รถหลุดกูได้รถหลุดกูได้รถหลุดเว้ย
ดึงศพ
หยุดยิงหยุดยิงหยุดยิง
อย่ายิงดิอย่ายิงดิ
ดึงศพออกมาพี่
ใจเย็นคุยกับเพื่อนคุยกับเพื่อน
ผมร่วงนะพี่ผมร่วงนะผมร่วงนะพี่
เออมันตกมันตกมึงเห็นป่ะมันตกเนี่ยตกอีกล้มอีกมึงเห็นไหมสามสามเออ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 มึงเล่นเลยมึงเล่นกันเลยตรงนั้นน่ะมึงเล่นกันเลย ยิงเลี้ยงเพื่อนหน่อยมันจะหมดแล้ว เฮ้ยปืนบนไฟอ่ะไปช่วยอุ้มศพหน่อยปืนบนไฟช่วยอุ้มศพแล้วถือปืน
ตอกเลยดีกว่า
ซ้ำซ้ำซ้ำ
ไอ้น้องคุยมึงตัวกากเลยไอ้เหี้ย
เหี้ยปากเสียงมึงไปไหนหมดวะ
ไม่ต้องยิงแล้ว
แม่งกูถามหน่อยดิเฮียทำไมแม่งขยันทำอย่างนั้นจังวะกูไม่เข้าใจ
ล้มแล้วล้มแล้วหัวเหลืองล้มแล้วล้ม
ยิงนี่ยิงนี่ยิงหัวดำนี่ยิงหัวดำนี่ยิงหัวดำ
เอาศพไปซ่อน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 เอาศพไปซ่อนอย่าทิ้งศพไว้เอาศพไปซ่อนให้หมดเอาศพไปซ่อนให้หมด
สวยพี่หมีสวยพี่หมี
มึงเห็นไม่ชันดำปะมึงเห็นไม่ชันดำปะมึงเห็นไม่ชันดำปะเพื่อน
พี่ตามเลย
สวยพี่สวยสวยสวย
สามเอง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 
ตื่นแล้วไปจุ่มไม่มงนะตื่นแล้วไม่มงนะ ตื่นแล้วไปมงหน่อยตื่นแล้วไปมงหน่อย
มึงแดกเหี้ยอะไร
เอาเพื่อนก่อนนะอย่าห่วงบัฟเอาเพื่อนก่อน
มึงเอาศพไปแถวหน้าคุกมึงเห็นไหมเขารีกันตรงหินนะเต็มเลย
ระวังหลังพี่ระวังหลังพี่ผู้หญิงระวังหลัง
กระจอกไอ้น้อง
ไอเดี๋ยวสภาอยากอยากเข้าใกล้เกินไปไปไปนู่นไปบนเขาไปบนเขา
อีเหี้ยอีแจ๊ดตัวโง่เลย
ขึ้นรถดิ
อุ้มศพอุ้มศพได้อุ้มศพได้อุ้มใจเย็นๆเออค่อยๆเล่นยิงให้เพื่อนได้
เหลือน้อยแล้วถือศพไว้
เป็นไงบ้างวะพี่
ไม่ต้องหินเยอะมากต้องหินซีดีดีหมดเลย
อยู่ได้อยู่ จับรถปืนได้หน่อยจับรถปืนยังยิงเคลียร์รถปืนได้
จับไม่ได้พี่จับไม่ได้มันจะจับผมอยู่นี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอา
จับกูจับกูจับเซโตโน่
มีใครมี เอ ดี ปะมีใครมี เอ ดี ปะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ค่อยๆกินค่อยๆใจเย็นๆใจเย็นเราพลิกได้เราพลิกได้ใจเย็นไล่ศพเพื่อนเอาศพเพื่อนได้ได้พอโฟกัสไล่ชุบเพื่อนหน่อยปืนโฟกัสไล่
รถคือรถ
ยิงไปยิงไปน้อง
ยิงไว้หน่อยพี่
ไม่รถนะกูไม่มีรถนะกูต้องเล่นกลางไฟนะวัน แก้เพื่อนกลางไฟหน่อยดิยิงแก้เพื่อนกลางไฟหน่อย
โน่ตก
แก้แล้วแก้แล้วแก้แล้วพี่หมีพี่หมีสวยสวย
ศพออกศพออกศพออกดิเอาศพออกดิ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเรน ไหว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 
มันจะได้
แก๊งกระสุนนี่ชอบหลุดนะไอ้เหี้ย
ไหวแล้วรีวอลเกิดแล้วรีวอลเหี้ยอะไรเลยมึงเล่นเพื่อนปืนวนไป ไม่มีอะไรแล้วฟังกูวิทยุ
โดนเชื่อใจเพื่อนป้ายเขียวนะป้ายเขียวนะ
เชื่อใจเพื่อนเยอะๆไม่มีเหี้ยอะไรเลย
โน่ตกยาวๆเซโน่ตกยาวๆค่อยๆเล่น
ค่อยๆเล่นไว้น้องค่อยๆเล่น
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ค่อยเล่นค่อยเล่น
โดนไฟเยอะ
ตามไปตามไปพี่
เล่นรวมกันหน่อยเล่นรวมกันหน่อย
ไปกลางหน่อย ตามไป
ไอ้วูฟซ้ำไอ้วูฟซ้ำไอ้วูฟซ้ำไป
ยิงแก้หน่อยยิงแก้หน่อยยิงแก้รถปืนหน่อยจับรถปืนหน่อย
เอาเอาเพื่อนเรื่อยๆเอาเพื่อนเรื่อยๆจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วเว้ย
แก้เรื่อยๆยิงแก้เรื่อยๆโยนไฟไฟบอกให้แล้วเว้ยโยนไหล
เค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 
เขาชุบแล้วไอ้ควาย
ว้าย
ไอ้เหี้ยมึนไอ้สัตว์
ไหวปะเนี่ย
มันตึบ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 
กลางไฟหน่อยแก้กลางไฟหน่อย
ชุบพี่ หน่อย
โยโรเป็นไม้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 
ชุบครับชุบครับชุบเพื่อนหน่อยครับ ชุบเพื่อนหน่อยครับชุบเพื่อนหน่อยครับ ชุบเพื่อนหน่อยเร็วชุบเพื่อนหน่อยครับ
ขอคนปิดหน่อยขอคนปิดหน่อย
เมื่อกี้หายไปไหนแล้วเงียบ
อยู่ไหนอะเธออยู่ไหนอะ
เงียบเงียบหน่อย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  เอา
รีเพื่อนหน่อยครับรีเพื่อนหน่อยครับ
อย่าหลุดเยอะครับอย่าหลุดเยอะครับฟังหน่อยโยโรโยโรฟังหน่อย โยโรฟังหน่อยอย่าหลุดเยอะโยโรโยโรฟังหน่อยอย่าหลุดเยอะโยโร
อย่าหลุดเยอะอย่าหลุดเยอะอย่าหลุดเยอะหรือ เดี๋ยวเดี๋ยวชุบให้ชุบให้
ต้องเอาเพื่อนแล้วโยโร เพื่อนมองมาแล้วโยโรอย่าเพื่อน
หาเพื่อนหน่อยครับเฮ้ย วิทยุหาเพื่อนหน่อยวิทยุหาเพื่อนหน่อยแถวป้ายเขียวลองหาทำตามพุ่งแถวป้ายเขียวหน่อยดิ
มันชูเพื่อนเหมือนกันนะ
โอเคโอเค
ชูเพื่อนเยอะเหมือนกันนะเราพยายาม เยอะๆนะ
ปืนบนรถ
กลางไฟเพื่อนกลางไฟ
มีมีปืนบนรถนะมีปืนบนรถนะ
ช่วยช่วยไปดีหน่อยช่วยดีหน่อยไปดีรถ เพื่อนตายเยอะเพื่อนก่อนอย่าเพิ่งสติรถ
มึงอย่าเพิ่งห่วงบัฟกันนะพวกมึงอ่ะ รีเพื่อนก่อนรีเพื่อนก่อนอย่าเพิ่งสติหลุด ไหนของมึงวะ
ยิงหัวเลยเพื่อนหน่อย
กลางไฟกลางกลางตรงกลางอะตรงกลางอะตรงกลางปืนล้มแล้วตรงกลาง
กระจอกคนละชั้น
โอ้ยจับกูสามคันเพิ่งยิงกูตกกระจอกจัดเลย
เชี่ยกูโดนฟีดว่ะอยู่ข้างหลังอ่ะ
โดนเหมือนกันพี่สภาพเดียวกันเลยตอนนี้
ซ้ำไปซ้ำไปซ้ำไปยิงให้อยู่ซ้ำไปซ้ำไป
ขอศพขอศพขอศพเอามาเอามาเอามา
เฮ้ยมึงหม่งเพื่อนหน่อยดิมึงหม่งเพื่อนหน่อยดิหม่งเพื่อนหน่อยดิ
ขอขอ
เชี่ยไม่มีเฮียอะไรเลย
กูจะโดนปิดกูจะโดนปิด
ขอบคุณนะเจ้สำหรับรถอ่ะ
โอ้ยิงทำไมเนี่ยเอ้ยเขาเล่นมีดเนี่ยเอ็งยิงทำไมเนี่ย
ไหวเว้ยพวกมึงมันไม่มีเฮียอะไรเลยไม่มีเฮียอะไรเลยโฟกัสโฟกัสเพื่อนเยอะ
เรารีบดีนะ
มึงหารถขึ้นได้ได้ปืนหลักหารถขึ้นได้ได้
ฟังกูมึงมาแก้ป้ายเขียวดิ
เก็บไว้เขียวพี่พี่หน่อยพี่
เรารวมกันหน่อยได้ป่ะเราแยกกันเกินอ่ะ
โอ้ไม่มึงลั่นลั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆคุยค่อยๆพูดค่อยๆพูด
จะชนะแล้ว
พี่พี่มายิงหน่อยพี่มายิงหน่อยพี่มายิงหน่อย
ฟังกูขึ้นรถแก้ป้ายเขียว
ที่บนรถแก้บนรถแก้บนรถ
ก็ได้มึงขึ้นเลย
สวย
ไปไปเยอะมากเฮ้ยมึงช่วยกักหน่อยดิช่วยช่วยกักแบบไปซ่อนหน่อยดิซ่อนมิดมิดอ่ะ ฝั่งพวกเอ้ยไปช่วยไปช่วยคุกตัวหนึ่งไปช่วยคุกตัวหนึ่งไปช่วยหน่อยพาพาเอารถไปเอารถเอารถเอารถไปคุกหน่อย
มึงโฟกัสเพื่อนกันหน่อยได้ปะไอ้เหี้ย ห่วงแต่อะไรก็ไม่รู้
แก้ป้ายเขียวหน่อย
มึงแก้ใบเขียวเลยเพื่อนโดนผ่าตักตามพุ่มแล้วเนี่ย ผู้ป่วย
เพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนสวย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 
แก้ป้ายเขียวหน่อยจะชนะแล้วมึงจะชนะแล้วแก้ป้ายเขียวดิ
มึงเห็นเพื่อนโดนอุ้มป้าไอ้เหี้ยคาตีนเนี่ยไอ้สัตว์
เอาเพื่อนดิเอา
พยายามปิดตัวชุบเขารีอยู่พยายามปิดตัวชุบพี่
เอาศพเจ็บหน่อย ดับบี้ชุบเลยดับบี้
เฮ้ยหน้าหน้าคุกก็เห็นศพหน้าคุกเห็นศพมาช่วยย้ายศพหน่อยหน้าคุกเห็น
ไอ้เหี้ยเพื่อนตายมันเบื่อแล้วไอ้สัตว์แล้วเอดีกูก็ไม่พอเหี้ยเอ้ย
ตัวมึงตัวตัวมึงตัวกากเลยรู้ตัวไปเฮีย
ทำทำคนหนึ่งทำคนหนึ่งทำคนหนึ่ง
เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนบ้านเขารู้เขารู้ว่าเรากักนี่เขามาเอาเพื่อนหมดเลยเขามาเอาเพื่อนหมดเลยเขารู้ว่าเรากักอยู่ตรงนี้เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนเปลี่ยนบ้านอีกครับเปลี่ยนบ้านอีกเขาออกมาแล้วคุกคุกออกมาแล้ว
โลล่าโลล่าเลิกเล่น
เปลี่ยนไม้ซ้ำดิเปลี่ยนไม้ซ้ำดิ
บ้าเอ้ยบ้าเอ้ย
อุ้มเลยอุ้ม
ยิงหน่อยยิงหน่อย
แค่สองคันก็เต็มแล้ว
เฮ้ยอุ้มศพไปอุ้มศพไป
กูคันเร่งค้างกูคันเร่งค้าง
ใครใครอยู่ไหนเพื่อนใครใจเย็น
ของกูหมดแล้วไอ้เหี้ย
พี่แบมครับมาแล้วครับพี่แบมเบบี้บูเบบี้บู
มามาถือศพถือศพไปถือศพไปถือศพ
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ฮัลโหลฮัลโหลเฝ้าเฝ้าบ้านด้วยเฝ้าบ้านด้วยเฝ้าบ้านด้วยเฮ้ยฮัลโหลเล่นเล่นเอ้ยปืนบนรถเอาเอาเอาหน่อยดิสองตัวเนี้ย
เอาก่อนดิมึงเอามาก่อนดิเนี่ยปืนบนรถอ่ะ
โอ้ปืนเล่นปืนบนรถยิงมาหน่อยดิเพื่อนแท็กกับวิชั่นเนี่ย
มันถึงศพเพื่อนฮัลโหลมึงเห็นไหมเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยมันเอาศพเพื่อนเนี่ยออกออกมึงเอาออกออกดิ
ชุบอยู่ครับน้องชายเฮ้ยทำไรดีพวกมึงไอ้สัตว์เอาศพออกดีเฮียเล่นไม่เป็นเหรอพวกมึงเอ้ยเล่นกันไม่เป็นไอ้สัตว์จับแต่มาเล่นไอ้พวกเฮียเอ้ยไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย
บ้าเอ้ย
ไอ้บ้าเอ้ย
เฮียอะไรมึงวะไอ้กระ
หัวเหลือง
ไอ้น้องบ้าอะไร
น้องน้องเฮียอะไรมึง น้องเฮียอะไรมึง น้องเฮียอะไรมึงหัวเหลือง
ด่าหลุดเลยเออเหมืออะไรเนี่ย
เออทุเรศไอ้สัตว์
เป็นป่ะ
ไอ้เหี้ยสังคมสังคมเกมเป็นยังไงพวกมึงนี่ไอ้เหี้ยโตมายังไง
จะไปฟ้องใครก็ไปฟ้องไอ้น้อง
โต
ชุบไม่ได้แล้วน้องพี่ชุบไม่ได้แล้ว
น้องพ่อมึง
เรื่องอะไรมึงเรื่องอะไรมึงมึงจะไปฟ้องใครก็ไปฟ้อง
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
มึงไงสัตว์ฟ้องพ่อมึงอ่ะ
หลุดอีกแล้วเว้ยหลุดอีกแล้วเว้ย
หลุดเยอะๆหลุดเยอะ
โดนดิ
ขนาดหลุดเลย
มึงนั่นแหละมึงคนเดียวเลย มีมึงคนเดียวแหละ
มึงด่าหลุดเลยแฮเพ่
โดนดิไอ้สัตว์โดนกูดิมึง
มึงโดนอะไรมึง
เฮ้ยอะไรคุยอะไรคุยอะไรอ่ะคุย
ๆอุ้ยพูดอะไรอ่ะชุบหน่อยชุบหน่อยพี่พี่พี่ชุบหน่อยฟิลลิ่งฟิลลิ่งไม่มีเอดีแล้ว
เต็มบบเลยนี่หว่าน้องเต็มบบ
ชนชนอ่าได้มึงชนกูเหรอมึงชนกูเหรออีปะ
โดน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 
ตายตายตายอีพูดอีตัวพูดมากตายละ
ปลดล็อกปลดล็อกให้ผม
มึงเอาศพออกไปเล่นไม่ต้องเอาศพมาเล่นในไฟได้ไหม
กูขอนะกูขอนะ
ไปเอ้ากูคันเล่นค้าง
พี่พี่ตามไปตามไป
ครับผมครับผมครับผม
เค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 
มาเจอมามาไอ้แก๊งทุเรศ
กูจะลุด
มีใครขอเอดีหน่อยปะขอเอดีหน่อย
ของหมดด้วย
ของหมดเหมือนกัน
โอเคโอเค
มีใครมีเอดีปะ
มึงอยู่กลางถนนชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อยลูกสวยสวย
มันมันจะกักกลางถนนนะ
ถือศพได้ไหมถือศพก่อนถือศพก่อนมากักดีๆก่อนมึงอย่าแบบเละเทะอย่างนี้ดิวะ
ขอเอดีหน่อย
เยอะนะ
ขอเอดีหน่อยขอเอดีหน่อย
เอาศพไปด้วย
ใครก็ได้ชุบเพื่อนหน่อยแย่งศพที่ฟูลฟิลลิ่งหน่อย
ไม่ต้องยิงกลางถนนไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงผู้หญิงไม่ต้องยิงผู้หญิงถูกไหม
ปืนมันล้มปืนมันล้มแล้ว
มาขัดปืนกลางกลางถนนได้ไหมปะมันมากักกลางถนนแล้วมากักมามาขัดมาขัดให้หน่อย
อีควาย
ไม่เห็นเพื่อนป้าเพื่อนตายหายอยู่เนี่ย
มึงลิงโดนโดนเบรกอยู่
ไอ้ซ้ำคนคนเนี้ย
ใจเย็นหน่อยมึงใจเย็นหน่อยมึงรีเพื่อนขึ้นมาก่อนใจเย็นก่อน
พี่กุลีไม่ได้พี่ พี่กุลีไม่ได้พี่กุลีไม่ได้
กู
ไม่มีเอดีแล้วกูหมดแล้ว
พี่มาเล่น
เพื่อนเอาไปแล้วเพื่อนเอาไปแล้ว เพื่อนแม่งเอาไปแล้ว
บูซ้ำไม่ได้บูซ้ำไม่ได้
ชุบแล้ววิ่งเอาตัวรอด
เฮ้ยรอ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 มาตัวนี้รอมาตัวนี้พี่เกอร์ไอ้
เอดีกูหมดแล้วนะ
รอมาตัวนี้รอมาเบิร์ด
เอดีกูหมดไอ้สัตว์ชิบหายแล้ว
มามึงมามึงมาหัวแดงกูขอมึงอีกแล้วมาดิมาดิมาดิมามามา
พี่ฟิลลิ่งพี่ฟิลลิ่งพี่ฟิลลิ่งช่วยนี้หน่อยพี่ฟิลลิ่งหันหลังมาหันหลังกลับมา
ไม่มีไม่มี เอ อี ดี ไม่มี เอ ดี แล้วไม่มี เอ อี ดี แล้วไม่มี เอ ดี แล้ว
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
กูชุบหมดทุกอย่างแล้วกูหมดตัวแล้ว
ชิวชิวไม่เป็นไรไม่เป็นไรแก้ได้
อยู่หน้าคุก วิ่งหน้าคุก มันไปกักเพื่อนในตรงหลุมหน้าคุกตอนเนี้ย
เห็นเห็น
รถแล้วนะ
หมายกลับไปเล่นถนนถนนถนนกลับไปเล่นถนน เอามานี่เอามานี่ หลัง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 
ก็
ยิงหน่อยยิงหน่อย
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้โดนฟีด ปืนหลักหมดอยู่หมดแล้วใช่ป่ะหนึ่งไง
มาละมาละ
ศพบนเขานะใช่ไหมบ้านบนเขาใช่ไหมเพื่อนบอก
สับไปเดี๋ยวสับไป
เอ้ยตรงเนินหินตรงเนินหินตอนตอนเราเริ่มอ่ะ มันโค้
มีมีมีปืนมีปืนว่างปะมามาช่วยดิ
ข้างล่างให้อยู่กูไล่กูข้างล่างให้อยู่
แก๊งไอ้เหี้ย แก๊งใหม่แก๊งฉัน
ไปเลยไป
เอาของนะ
ชุบเพื่อนดิ